ซ้ายไปจิ้มหมัดทองมากาบองแม่ไม่ถึงครับ
ถ้าเป็นโรคท้องบานนี่ก็แม่ <laughs> น่าคิดนะครับ
ฮะ ตีขวามากาบองพี่แว่นดำโคราชครับเสียบซ้ายปราสาทชัยตั้งเสียไปทีหนึ่ง บิดมาเด้งขวาครับกาบอง
มาดูครับ โอ้ย
อ้าว
มา ดูใครจะแน่นกว่าใครต้องดูก่อนนี่โอ้ยมาดูเอาละ ของจริงล้วนๆของจริงมาแล้ว
นี่ครับ
ปราสาทชัยกาบอง ปราสาทชัยไม่ถอยให้น้องได้ใจครับยิ่งถอยน้องได้ยิ่งย่ามใจเพราะฉะนั้นวางแข้งขวามาดูช็อตนี้เป็นของใครดูแยกแยก
กระแทกขวาสกัดไว้ปราสาทชัยถีบขวากาบองยิงหมัดขวาครับ
ผู้พิชิตความเจ็บปวดตัวใหม่คือกาบอง คลึงไปเรื่อยครับอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ยังงูกันคอ มาบวก เออคุณบ่อล่อปลาหรือเปล่าครับปราสาทชัยดู หุย ใครดีใครอยู่ ไม่สู้ถอยไปตี
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ระทึก
เล่นเอาเสีย
ระทึก
นัดมาครับดูครับขวาไปมาเลยอ้าวดูครับหมัดขวามากาบอง
โอ้ย
ขวามา มาลันดูแกมีไหมคุณก้อง
ไม่มี มาลันลูกแกมาลันลูกกันหมดยุคหมดสมัยช่วงนี้เกมวัดดวงใครโดนของใคร ใครโดนใครหล่นนะครับ น้องจะโค่นพี่หรือว่าพี่ จิ้มมันลำตัวกาบองจิ้มมา หมัดแรกเขาโอ้ย สุดท้ายท้ายสุดเกมจบเลยครับ แม่
แก็บแก็บใจเย็น
น้องรุ่นใหม่ โป่งเดียว